โอเค ในพรปีใหม่ที่อาจารย์เคยให้ไปนะ ก็จะประกอบด้วยสองส่วนหลักๆ อันนี้อาจารย์ทวนให้เผื่อใครที่ ยังไม่เคยฟังพรปีใหม่จากอาจารย์ ส่วนแรกเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของ การให้พรให้พวกเรามี ความสุขนะ ความสุขนี่มันเกิดจากอะไรการปลอดภาระกังวลได้ปลดหนี้ปลดสินใช่ไหม แล้วก็ได้ ตั้งตัวได้ก็คือนอกจากปลดหนี้ปลดสินแล้วก็ ให้มีเงินมีทองเข้ามา ใช่ไหม พอมีเงินมีทองเข้ามาเนี่ย มันก็ตั้งตัวได้ไงพวกเรา พอหนี้สินมันหมดไปใช่ไหม มันมีอะไรที่มันทำให้เราได้เริ่มต้น ธุรกิจกิจการขึ้นมาใช่ไหม มันก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ดีถูกต้องป่ะ แล้วก็ให้ร่ำรวยในที่สุดเราคือ ไอการตั้งตัวเช่นตั้งกิจการอย่างเงี้ยอันนี้ นี้คุยกันก่อนเนาะให้ รอเพื่อนๆนะ การตั้งกิจการเข้ามาเนี่ย ผมว่ากันตามตรงมันก็มี โอกาสทั้ง สำเร็จใช่ไหม <laughs> แล้วก็มีโอกาสทั้ง ที่จะลุ่มๆดอนๆก็ อยากให้ลูกศิษย์ของมหามนตราลูกศิษย์อาจารย์องค์ทุกคนเนี่ย เป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในฝั่งของความสำเร็จเนี่ย ทีนี้อาจารย์ก็ให้วิธีไปด้วย วิธีที่จะ ให้มันสำเร็จ หลักๆเลยนะ พวกเราอาจจะ ฟัง นะข้อคิด คำคมอะไรมาสารพัดอะไร ตลอดปีแล้วก็ตลอดชีวิตที่ผ่านมา อาจารย์ขออนุญาตย่อให้เหลือข้อเดียวได้ไหมไม่ต้องจำอะไรเยอะ วิธีการที่จะทำให้เราเป็นคนที่โชคดีนะ วิธีการที่ทำให้เราเป็นคนโชคดีนะ คือเรา ทำตนเอง ให้เป็นคนที่น่ารัก อ้าว ทำยังไงให้น่ารักอะอาจารย์ <laughs> ที่จริงพระพุทธเจ้าเคยพูดหมดแล้วนะ พระพุทธเจ้าเคยพูดหมดแล้ว ถ้าเป็นภาษาพระท่านเรียกสังคหวัตถุสี่อ่านี่ทวนให้ฟังจริงพวกเราถ้าเกิดตั้งแต่เด็กแต่เล็กมานี่อาจจะเคยได้ยินจนแบบ คุ้นๆแล้ว สังคหวัตถุสี่ได้แก่หนึ่ง รู้จักการให้คนอื่น ให้โดย ไม่ได้คาดหวังสิ่งตอบแทนอะไรอ่ะ บางคนแบบจะให้อะไรใครนี่ ไปเก็งไว้ล่วงหน้าว่า เขาต้องให้เราคืนมาอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้พอไม่ได้มันก็จะผิดหวังขึ้นมานั้นเรารู้จักการให้โดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนนะข้อแรกนะ อันนี้คือ สิ่งที่ฝากไว้ตั้งแต่ช่วงที่จะเริ่มต้นปีใหม่ ถ้าเราตั้งจิตตั้งใจอย่างนี้ได้เนี่ย มันก็เหมือนกับเรามีหลักดีไง ตั้งแต่ต้นปีไง จะได้ไม่ต้องไป นั่งเก่งนั่งกังวลนั่งทุกข์นั่งเสียใจ นี่คือข้อแรกนะ รู้จักการให้ ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ที่จริงอาจารย์จะบอกว่านะ ถ้าเรามานึกดูดีๆอ่ะ ชีวิตของเราอ่ะที่เรามีโอกาสที่จะให้คนอื่นๆเนี่ยนะ ไม่จำเป็นนะพวกเรา ว่าจะต้องเป็นข้าวของเงินทองอย่างเดียว อาจารย์มาให้พวกเราทุกวันนี้คือมาให้ข้อคิดให้ความรู้ ให้วิธีการนะ วิธีการที่เราจะ รู้จัก ศักยภาพจุดอ่อนจุดแข็งของวันเกิดของเราใช่ไหมแล้วเราก็ไปปรับไปใช้ต้องก็กล่าวสวัสดีสำหรับคนที่เพิ่ง ได้เราเจอกันครั้งแรกเนาะถือว่ามีวาสนาต่อกันเนาะ อ่ะข้อแรกนะอาจารย์ฝากเอาไว้นะ ไม่ว่าเราอ่ะจะเป็นใครยังไงก็แล้วแต่นะ ทุกคนอยากได้ดิบได้ดี อยากมีความสุขทั้งนั้นถูกต้องไหมใครคิดว่าถูกต้องพิมพ์ถูกต้องหน่อย วิธีการพวกเราวิธีการนะ ที่จะทำให้ได้ดิบได้ดีเนี่ย จะบอกให้เป็นกิจจลักษณะเลยดีไหม ย้ำอีกทีนึงนะ ย้ำอีกทีนึง พวกเราอ่ะ เรียกว่าทุกคนเลยก็ว่าได้ ในชีวิตนี้เนี่ย ก็คงจะเหมือนเหมือนกันข้อหนึ่งก็คืออยากมีความสุข นะทุกคนอยากมีความสุข แล้วทุกคนเนี่ยนะ ก็ไปฟังไปดูไปรู้ไปเห็นไปได้ยิน หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เป็นข้อคิดคำคมอะไรต่างๆ ตลอดปีตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย อาจารย์ขอย่อลงข้อเดียวเลย นะตั้งใจฟังให้ดีนะ อยากมีความสุขเนี่ยเราทำข้อเดียวพอเลย ทำข้อเดียวพอเลยอยากให้ทุกคนมีความสุข อาจารย์เนี่ย จะบอกว่าข้อเดียวที่พวกเราอ่ะจะต้องทำคืออะไรรู้ไหม เป็นคนน่ารักคืออันนี้พูดแบบบ้านๆเลยนะ จงเป็นคนน่ารัก เป็นคนน่ารักนี่มันทำยังไงอาจารย์ ต้อง แต่งเนื้อแต่งตัวให้มันดูหล่อดูสวยอย่างนั้นอย่างเดียวหรือเปล่าต้องสายเปย์อะไรอย่างเดียวหรือเปล่า อาจารย์พูดง่ายๆนะ สิ่งนี้พระพุทธเจ้าอ่ะท่านสอนไว้หมดแล้ว หลายพันปีแล้ว นะ ภาษาทางธรรมท่านเรียกสังคหวัตถุสี่โอ้ยฟังยากอาจารย์มาย่อยให้ฟัง ฝากไปตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่เริ่มต้นชีวิตใหม่เลย จะได้มาถูกทางหนึ่งนะ คนที่จะน่ารักนะนะหนึ่ง คือรู้จักการให้โดยไม่คาดหวังสิ่งตอบแทน มันสุขใจพวกเรา อาจารย์ให้ข้อคิดง่ายๆนะ คนให้อะ มีความสุขมากกว่าคนรับ จริงหรือเปล่าลองคิดดู คนรับเนี่ยนะ อาจจะกินอิ่มดี แต่คนให้เนี่ย จะนอนหลับสนิทมากกว่าแล้วพอเราเข้าใจความหมายนี้ไหมเอ๊ะมันเป็นยังไง คนที่เขารับนี่ เขาก็ได้ไง ได้ในสิ่งที่ เป็น สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นมาในชีวิตนะแต่อาจารย์เปรียบเทียบง่ายๆว่า เขาก็มีความสุขใจกับการที่เขาได้รับได้ สิ่งที่ เขาได้มาจากเรา ส่วนเราจะสุขใจเรานอนหลับสนิทเพราะว่าสุขใจเพราะว่า ไอ้ความปีติอ่าความรู้สึกดีความรู้สึกเยือกเย็นสบายสบายที่ให้คนอื่นน่ะ มันทำให้เราอ่ะสุขใจแล้วก็หล่อเลี้ยงเราอ่ะ นะหล่อเลี้ยงเราทำให้เรามีความสุข อันนี้มีความที่เรียกว่ามีคุณค่า พวกเราเชื่อหรือไม่ว่าคนบางคนเนี่ย จะร่ำรวยเป็นเงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่นอนหลับสนิทได้ไม่ทุกคนนะเออใช้ก็ไม่ทุกคนกันแล้วกัน พวกเราขอให้เป็นคนที่รู้จักการให้ นะเราจะเป็นคนที่สุขใจนอนหลับสนิท ข้อสอง มีวาจาอันเป็นที่รักพวกเรา การที่เป็นคนที่จะเป็นคนโชคดีเนี่ยมันต้องเป็นคนน่ารัก แล้วถึงจะโชคดีตามมา นอกจากการที่รู้จักให้แล้วเนี่ย การมีวาจาอันเป็นที่รักเนี่ยพวกเรา มันเป็น สิ่งที่ เกิดขึ้นน่ะ กับตัวเราแล้วก็ส่งผลต่อคนรอบข้าง ที่ทำให้เขาสุขใจ การที่เรามีวาจาอันเป็นที่รัก เมื่อเราพูดจาออกไป นะ ให้คนรอบข้างเขาได้ยินเขาได้รับรู้สดับรับฟัง เขามีความสุขไอ้ความสุขนั้นแหละพวกเรา มันจะสะท้อนกลับมาถึงตัวเราที่ตัวเรา ดังนั้นถ้าอาจารย์พูดแบบสั้นๆนะตัดมาสั้นๆเลยนะ การที่เราพูดสิ่งที่มีความสุขออกไปนั้นน่ะ เป็นการสะท้อนให้ความสุขนั้นน่ะกลับเข้ามาหาตัวเรา อันนี้คือสิ่งที่มันเป็นสาระสำคัญจริงๆของการมีวาจาอันเป็นที่รักนะ วาจาที่รักไม่จำเป็นต้อง จ๊ะจ๋าครับขาค่ะอะไรอย่างเดียวแต่ว่ามันหมายถึงว่า เนื้อความหรือเจตนาที่อยู่ใน วาจานั้นน่ะ มันต้อง ส่งออกมาจากความรู้สึกที่ดีที่อยู่ข้างใน และอย่างหนึ่งนะ ที่หลายๆคนพลาดนะ อันนี้ลองฝากแง่คิดเอาไว้ หลายๆคนพลาดก็คือชอบมีคนบอกว่า เราไม่ค่อยพูดหวานหรอกเราเป็นคนปากร้ายใจดีมีใครเป็นไหม เราเป็นคนปากร้ายใจดี อาจารย์คิดว่านะ อันนั้นมันเป็นเรื่องที่เก่าเกินไปแล้ว สิ่งที่มัน จะต้องคิดใหม่ ทำใหม่แล้วก็พูดใหม่ เราต้องเป็นคนที่ปากดีแล้วก็ใจดีด้วย หมายถึงว่า ถ้าเรารู้สึกดี เราควรจะนะ มีคำพูดที่มันดีเหมือนกับที่เรารู้สึกไง ดังนั้นย้ำอีกทีนึงนะ หมดยุคแล้วที่ว่าปากร้ายใจดีหมดยุคแล้ว ถ้าเกิดว่าใจดีอ่ะปากอ่ะจะต้องพูด สิ่งที่ดีด้วย ต้องพูดสิ่งที่ดีด้วย อันนี้ฝากเอาไว้นะ เอางี้อ่ะถ้าพวกเราไม่เชื่ออาจารย์เราลองคิดเปรียบเทียบง่ายๆนะ คนสองคนนะ คนสองคนนะพวกเรา เรารักใครมากกว่ากัน ระหว่างคนปากร้ายใจดี กับคนที่วาจาดีแล้วก็ใจดีด้วยเรารักใครมากกว่ากัน ถูกปะล่ะ ถ้าเทียบคนสองคน ที่ จะต้องมาพบเจอพูดคุยกับเรา ระหว่างคนปากร้ายใจดีแล้วก็เคยชินกับความปากร้ายใจดีของตัวเองเพราะถือว่าในใจเราดีอยู่แล้วพูดยังไงก็ได้กับอีกคนนึง ใจเขาดีเขาก็พยายามพูดให้ดีเพื่อให้กล่อมกล่าวจิตใจคนรอบข้างด้วย เราจะรักใครมากกว่ากันล่ะเราลองคิดนะ ฉันใดฉันนั้นคนอื่นที่เขารู้สึกกับเราอ่ะ เขาก็อยากจะได้คนที่ วาจาดีแล้วก็ใจดีด้วย ฝากเป็นข้อคิดไว้ อ่ะเมื่อกี้ทวนนะใครที่เพิ่งเข้ามาตอนนี้ การที่จะโชคดีรับปีใหม่หรือว่าในทุกๆวันเลยเนี่ย อาจารย์ให้ทำข้อเดียว คือเป็นคนน่ารัก การที่จะเป็นคนน่ารักได้เนี่ยหนึ่งนะรู้จักการให้ สองนะมีวาจาอันเป็นที่รัก สามนะ รู้จักทำตนให้เป็นประโยชน์ คือการที่เราเกิดมา แล้วก็ตายไปในชีวิตนี้ อายุเฉลี่ยมนุษย์อยู่ประมาณแปดสิบปีถ้าไม่อุบัติเหตุตายผิดธรรมชาติหรือว่าเป็นโรคร้ายไปก่อนนะทุกคนอยู่ได้แปดสิบปีประมาณนี้เฉลี่ยเฉลี่ยนะ ใครที่สุขภาพ ไม่ค่อยดีก็อยู่ได้ไม่ถึงใครสุขภาพดีก็อยู่ได้เกินทำนองนี้แต่ว่าเฉลี่ยอยู่ที่แปดสิบปี ทีนี้ตั้งแต่เราเกิดมาจนถึงตายเนี่ยประมาณ สามหมื่น วันเนี่ย เราอ่ะได้สร้างประโยชน์ทิ้งเอาไว้ในโลกนี้ มากน้อยเพียงใดเราได้สร้างความประทับใจ ในด้านดีในด้านร้าย ไว้ในใจของผู้คนมากน้อยเพียงใด ดังนั้น การทำตนให้เป็นประโยชน์มันเป็นการสร้างความประทับใจในแง่ดี พึงสร้างพึงทำได้ทุกๆวัน แล้วก็จะเป็นคนน่ารักและจะเป็นคนโชคดีในที่สุด ข้อสุดท้ายเลยนะ นอกจากรู้จักการให้ รู้จักมีวาจาอันเป็นที่รักแล้วเนี่ย รู้จักทำตนให้เป็นประโยชน์แล้วเนี่ย ข้อสุดท้ายเนี่ยหลายคนนะตกม้าตายทำไม่ได้ทำไม่ถึงคืออะไรรู้ป่ะ มีความสม่ำเสมอในการทำทั้งหมดที่พูดมา มีการสม่ำเสมอในการทำทั้งหมดที่พูดมาเพราะบางคนบอกเออ บางคนบอกมี ปณิธานปีใหม่ <laughs> อยากจะอะไรนะตั้งใจแล้วก็ทำทำอยู่ได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์ เฉลี่ยเราไม่ถึงเดือนนะส่วนมากก็จะล้มเลิกกันไปดังนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือถ้าเราตั้งใจที่จะรู้จักการให้นะให้ให้ความรู้สึกที่ดีก็ยังดี ไม่จำเป็นต้องก้าวแหวนเงินทองนะ ให้คำปรึกษาให้แง่คิดให้กำลังใจก็ยังดี รู้จักมีวาจาอันเป็นที่รักตั้งแต่ต้นปีเลย คือมันพอตั้งต้นดีนะพวกเรา มันต่อยอดมันไปได้ดีนะ รู้จักทำตนให้เป็นประโยชน์สิ่งที่เราทำเนี่ยให้เป็นประโยชน์กับทุกคนเลยนะ แล้วข้อสุดท้ายสำคัญคือมีความสม่ำเสมอ คือทำอ่ะจนเป็นกิจวัตรทำจนสำเร็จทำจนมันเป็นนิสัยถ้าวันไหนไม่ได้ทำรู้สึกแปลกๆเหมือนเราตื่นมาแล้วเราแปรงฟันอย่างเงี้ยเออเอออย่างนั้นแหละอาจารย์อยากให้พวกเราอ่ะรู้จักให้ มีวาจาเป็นที่รัก ทำตนให้เป็นประโยชน์นะกับคนอื่นเนี่ย เป็นกิจวัตรทำเป็นนิสัยทำเป็นปกติไม่ต้องแบบ เราต้องตั้งใจมากคือแรกๆนะถ้าว่าตามตรงนะ <laughs> ใครที่ ไม่ไม่รู้จักการการให้ไปก่อน มันอาจจะรู้สึกฝืนๆนะเออเราแล้วก็หวงแหนสิ่งของเราเราก็แบบบางทีเรารู้เลยก็ไม่อยากบอกคนอื่นย้ำอีกทีนะการให้ไม่จำเป็นต้องไป เหมือนกับเขาเรียกนะ ไม่จำเป็นต้องไปพยายามให้แก้วแหวนเงินทองทรัพย์สินเงินทองหรือว่าของที่มันต้องซื้ออะไรอย่างเดียวนะ เข้าใจป่ะ มันไม่จำเป็นนะที่จะต้องเป็นแบบเอ้ยเราต้องควักเงินออกจากกระเป๋าเพื่อไปให้คนอื่น <laughs> ไม่ไม่จำเป็นคือในบางครั้งในบางสภาวะ ที่เราอ่ะ ไม่ได้มั่งมีเงินทองแต่เราให้ความจริงใจได้ไหมพวกเรา ได้ไหม ให้กำลังใจคนได้ไหม ให้การช่วยเหลือหยิบจับอะไรเท่าที่เป็น เอ่อเป็นความสุขที่เราและผู้รับเนี่ย ต้องตรงกันได้ไหม เนี่ยแหละคือการให้พวกเราหัวใจของการให้มันอยู่ที่ วิธีคิดหรือหัวใจของเราอ่ะที่มันอยากให้ก่อนอันนี้คือหัวใจการให้นะ แล้วมันก็จะตามมาด้วยปิยวาจาคือการมีวาจาอันเป็นที่รักเราพูดเรายังรู้สึกรู้สึกดีกับตัวเองเลย ไอ้ปากเรามันอยู่ใกล้หูเราถูกต้องป่ะ ระยะแค่คืบเดียวใช่ไหม ถ้าเราพูดในสิ่งที่ดีเนี่ยหูเราอ่ะเป็นคนแรกที่จะได้ยินใช่ไหม คนอื่นที่ก็ได้ยินเราต่อเนี่ยเขาก็เป็น รางวัลชีวิตต่อไป <laughs> แล้วก็การทำให้เป็นประโยชน์ทำตนให้เป็นประโยชน์ใช่ไหมมันก็ย่อมเกิดประโยชน์กับ คนอื่นแล้วย้ำอีกทีนึงนะพวกเราอ่ะบางที ฟังอาจารย์เนี่ยอาจจะคิดแค่ว่าโหอาจารย์มาสอนให้ให้คนอื่นให้เสียสละจนฉันไม่มีอะไรจะให้แล้ว อาจารย์จะบอกไว้อีกทีนึงนะว่าบางทีที่เราให้เนี่ย ลึกๆแล้วเนี่ยเราก็ให้เนี่ย เพราะเราอ่ะรู้ว่าผลของการให้อ่ะมันจะย้อนกลับมาหาตัวเรานะ เสมอ อันนี้เป็นกฎธรรมชาติไม่ใช่กฎที่อาจารย์คิดขึ้นมาเอง ถ้าเราคิดจะให้คนอื่นสุดท้ายเราจะได้บางสิ่งบางอย่างตอบแทนกลับคืนมาโดยไม่ต้องคาดหวัง ถ้าเราพูดดีคนอื่นสุดท้ายจะมีเสียงที่ดีคำที่ดีย้อนกลับมาหาตัวเราโดยที่เราไม่ต้องคาดหวังและถ้าเรา ทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นสุดท้ายประโยชน์นั้นน่ะจะกลับคืนมาที่เราโดยไม่ต้องคาดหวังเช่นเดียวกัน บางทีเราอาจจะงงๆหรือเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างไม่เป็นไร ลองเอาไปคิดลองเอาไปทำดู ส่วนวันนี้ อันนั้นคือที่พูดมาทั้งหมดคือการเกริ่นของเรา <laughs> ส่วนวันนี้ อาจารย์จะขอ พูดเจาะลึกเข้าไปได้ไหม ถึง อำนาจจิตของแต่ละวันเกิด อำนาจจิตของแต่ละวันเกิดมันขึ้นอยู่กับพวกเราเกิดวันไหนบ้าง พิมพ์วันเกิดของตัวเองมาหน่อย เกิดวันไหนบ้างจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เอาย้ำอีกทีนะใครที่เหมือนกับว่า จะ ถามเจาะลึกขึ้นไปเลยว่าวันเดือนปีเวลานี้ดวงเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยไป ตรวจดวงชะตาส่วนตัวกัน นะหลังไมค์นะเพราะว่าเรื่องส่วนตัวของเรานี่คงไม่อยากไป ไปพูดให้คนอื่นฟังใช่ไหมอาจารย์ก็ไม่ได้อยากพูดดวงเฉพาะเจ้าของเราอ่ะให้คนอื่นฟังหรอกถูกต้องป่ะใครว่าถูกต้องพิมพ์ถูกต้อง ถูกต้องไหม เออหาเวลาส่วนตัวเจาะลึกดวงกันหลังไมค์ นะ อ่ะอังคารมาแล้วเสาร์มาแล้ว ขอให้ครบเจ็ดวันได้ไหมขอครบเจ็ดวันได้ไหมศุกร์มาแล้ว วันไหนอีกวันไหนไม่มา อังคารเสาร์ศุกร์อังคารเสาร์ศุกร์วนอยู่แค่นี้ ยังขายตั้งสี่วัน อังคารเสาร์ศุกร์งั้นก็ขาดจันทร์พุธพฤหัสอาทิตย์ อ้าวใครเกิดจันทร์พุธพฤหัสอาทิตย์ อ่าเราเอาแค่วันเกิดในรอบสัปดาห์ก่อนนะยังไม่ต้องวันเดือนปีขนาดนั้นเพราะว่าถ้าละเอียดระดับวันเดือนปีหรือเวลาเกิดอ่ะเป็นการลักษณะของของการเจาะลึกอ่าเจาะลึกดวงส่วนตัวหลังไมค์นะ อ้าวตอนนี้จันทร์มาแล้วเดี๋ยวอาจารย์ให้เวลาพวกเราก่อน